สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่ฮันนะคะอ่าวันนี้มาตามสัญญานะคะ นัดกันไว้สี่ทุ่มใครสนใจเรื่อง อ่าการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ พอดีว่าไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอ่านแล้วประทับใจมาก นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าวันนี้นะคะก็เดี๋ยว จะขอรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะไปฟังกันนะคะฮันก็ดูแล้วเนี่ยนะคะเล่มนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านฮันแนะนำเลยนะ อ่านแล้ววางไม่ลงจริงๆ เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้แบบ <laughs> มารีวิวเพื่อที่จะขายหนังสือนะคะ แต่ก็ฮันรู้สึกว่าให้ฮันอ่านแล้วฮันรู้สึกว่าฮันชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเออฮันประทับใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพริซี่ โอ้ครูสาวสวยแสนดีนะคะอ่าให้ความรู้แบบอืม สุดๆกันไปเลยนะคะ จุดประกายนะคะ ให้โค้ชพี่ฮันอยากจะออกมา สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็โห พลังนี่เยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่แบบมาจุดไฟให้กลับมาทำอ่าให้กลับมาอยู่บนโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าสวัสดีค่ะโอ้โหกดไลค์รัวๆนะคะ <laughs> อ่า สวัสดีค่ะ ทุกคนเลยนะคะโหที่เข้ามา <laughs> ดีใจดีใจค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูมุกกี้ สาวแสนสวยนะคะพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋านะคะอ่าวันนี้มาแบ่งปันแบ่งปันหนังสือดีมากๆเลยอ่านแล้วแบบฟินเวอร์ฟินเวอร์ กิ้ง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  นะคะนี่อันนี้ได้มาจากร้านญี่ปุ่นนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยกิ้ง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 ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์นะคะเรียกคนดีเข้ามาในชีวิตนะคะเรียกคนที่น่ารักเข้ามาในชีวิตนะคะมาช่วยจุดประกายส่องแสงสว่างให้โค้ชพี่ฮันนะคะอ่า นะคะ อ่ะวิธีใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฮันอ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะแล้วฮันก็ไฮไลท์ออกมาว่าเฮ้ย key สักเอ่อ key ที่ฮันชอบอะเออมันคืออะไรบ้างพออ่านไปมันก็เฮ้ยหลายๆอย่างมันตรงกับที่เราเรียนมาเลยนะคะแล้วหลายๆอย่างเฮ้ยเราก็เคยใช้แบบนี้ในชีวิตเราเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยพอดูไปแล้วเฮ้ยเราก็เคยประสบความสำเร็จด้วยกฎแรงดึงดูดอ๋อสิ่งนี้เหรอเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดอ๋อเราเพิ่งเข้าใจเราเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อ กฎแรงดึงดูดมันเป็นแบบนี้นี่เองพออ่านแล้วเราก็ขนลุกขนลุกเคยแบบพอ เคยอ่านหนังสือนิยายหรือว่าอ่านอะไรที่มันตรงกับชีวิตเราแล้วเรารู้สึกว่าตื่นเต้นเราแบบโหนอนไม่หลับ alert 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 อะไรแบบนี้เลยนะคะเออนะคะตอนที่เรียนกับครูพิซี่ก็นอนไม่หลับแล้วนะคะพอมาอ่านเล่มนี้นะคะตีสองตีสามก็นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะคะ <laughs> อ่าไม่รู้ใส่อะไรเข้าไปนะคะอ่า คีย์หลักๆที่แบบน่าสนใจอันนึงนะคะในบทนำในบทนำเขียนว่าอะไรรู้ป่ะ เมื่อใดที่ศิษย์พร้อมอาจารย์ก็จะอาจารย์ก็จะปรากฏตัวนั่นแน่เมื่อไหร่ที่ศิษย์พร้อมอาจารย์ก็จะปรากฏตัว เฮ้ยอาจารย์หลายท่านเลยปรากฏตัวในเวลาที่เราต้องการอ่ะเออตอนนี้เราอยากจะมาทำอะไรแบบเฮ้ยเต็มร้อยบนโลกออนไลน์อาจารย์ก็มาปึ้ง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 ไม่รู้เรื่องนี้เรื่องนี้ก็รู้ไม่รู้เรื่องนี้เรื่องนี้ก็รู้เฮ้ยมันสุดยอดเลยกฎแรงดึงดูดชัดๆเลยนะเนี่ยใช่ไหมคะ <laughs> เออใช่ไหมใช่ไหมอ่ะฮะ เออ <laughs> อ่าสวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวว่าทักทายกันหน่อยนะคะอ่าน้องนาวาอาหารทะเล นะคะคุณ คุณ คุณครูพิซซี่นะคะแล้วก็วู้ <laughs> อ่าฮะโค้ชไข่มุกนะคะอ่าโค้ช พี่มุกกี้นะคะแล้วก็คุณ ปินปีนัทเหรอคะคนสวยของเรานี่เองนะคะอ่าพิมพ์ชื่อภาษาไทยสแลชมาให้นิดนึงนะคะขอเป็นชื่อเล่นจะได้เรียกถนัดถนัดนะคะคุณคุณโค้ชคนสวยนะคะอ่าเมื่อเมื่อลูกศิษย์พร้อมคุณครูก็จะปรากฏนะคะอันนี้ชอบมากนะคะเฮ้ย เราอะแล้วก็มีอีกอันนึงเราทุกคนนะคะ เป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างชีวิตของตัวเองเฮ้ยเราทุกคนเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างชีวิตของตัวเอง เฮ้ย เออจริงว่ะถ้าเราไม่สร้างชีวิตของตัวเองแล้วใครจะมาสร้างใช่ไหมโค้ชเหมียวอ่าโค้ชเหมียวสุดสวยของเรานี่เองนะคะ อ่า เฮ้ยอันเนี้ยก็ชอบอันนี้ก็โดนนะอ่านไปก็โดนอีกอ่านไปก็โดนอีกนะคะ คุณเองนั้นสามารถสร้างชีวิตที่ปรารถนาได้โอ้แม่เจ้าไม่มีใครมาสร้างชีวิตให้เรามีแต่เราเองที่แบบเราจะสร้างชีวิตตามที่เราปรารถนาไอ้ยะนะคะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันแบบมันฟ้าวมากเลยว้าวว้าวเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะคะอันนี้ฮันก็ชอบนะคะเออฮันจะมาพูดแต่สิ่งที่ฮันรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่แล้วก็เออเป็นประโยชน์นะคะ เออแล้วก็เฮ้ยกฎแรงดึงดูดอ่ะมันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ความคิดความรู้สึกของเราอ่ะมันเชื่อมโยง ความคิดความรู้สึกของเรามันเชื่อมโยงกันนะคะความคิดความรู้สึกของเรามันทำงานเหมือนกระจกเงาสะท้อนกลับมาหา คุณในทุกๆพลังงานที่ส่งออกไป นะคะในทุกๆพลังงานที่ส่งออกไปนะคะมันทำงานเหมือนกระจกเงาที่มันสะท้อนนะคะแล้วก็จักรวาลน่ะจะถูกดึงดูดกลับมาหาคุณเสมออ่า ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยถ้าเราแบบส่งความรักไปอ่ะ คุณก็ก็ได้ความรักแล้วคุณก็ส่งความรักกลับมาให้ฮันใช่ไหม ใช่ไหมเรารักกันใช่ไหม <laughs> นะคะฮันมีความรู้สึกแบบนั้นนะทุกครั้งที่ฮันส่งพลังงานดีๆส่งพลังงานบวกๆออกไปอ่ะส่งพลังงานแห่งความรักอ่ะเฮ้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนน่ะก็จะได้รับพลังงานดีๆจากเรานะคะและทุกครั้งที่ฮันส่งไปแบบนี้ฮันก็จะรู้สึกเฮ้ยได้ความรักกลับคืนมานี่มันคือกฎแรงดึงดูดหรือนี่โอ้ มันว้าวมากๆนะคะอ่านไปแล้วเราก็ชอบอ่านไปแล้วเราก็ชอบนะคะอืม คุณเองสามารถสร้างชีวิตที่ปรารถนาได้ นะคะ อ่าและตัวฮันก็ตัดสินใจที่จะสร้างชีวิตที่ฮันปรารถนาแล้วนะคะก็เริ่มเรียนรู้นะคะแล้วก็ออกมาทำ เริ่มเรียนรู้แล้วก็ออกมาทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะ ประสบความสำเร็จได้ก็คือเฮ้ยมันต้องเริ่มลงมือทำแล้วนะคะฮันไปอยู่ไหนมาทำไมฮันไม่ลงมือทำทำไมฮันแบบนิ่งเฉยทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งนี้มันดีนะคะก็เฮ้ยเราต้องสร้างชีวิตตัวเราเองแล้วเราต้องไปต่อเราต้องมีไฟเราต้องจุดประกายเราต้องให้ความรู้ผู้คนนะคะแล้วออกมาให้คุณค่ากับผู้คนแบบนี้นี่ละคือสิ่งที่ฉันเลือกทำนะคะไปต่อค่ะอ่าอีกอันนึงนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณคิดอ่าเปลี่ยนวิธีที่คุณคิดได้อีกนะคะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเออเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อีกนะคะและคุณสามารถเปลี่ยนโลกโอ้แม่เจ้าสามารถเปลี่ยนโลกได้นะคะ จงเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ คุณอยู่ที่นี่เพราะเหตุผลบางอย่างนี่นะคะและโลกต้องการสิ่งที่คุณจะมอบให้โอ้ว้าวนะคะนึกถึงภาพอนาคตที่คุณปรารถนานะคะสร้างชีวิตในฝันของคุณ เห็นมันและรู้สึกถึงมันโอ้โหนะคะเนี่ย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชอบชอบชอบมากๆเลยนะคะพอเข้าเรื่องนะคะในเล่มนี้อ่ะเขาก็จะพูดถึงกฎแห่งการดึงดูดนะคะอ่ากฎแห่งการดึงดูดหลายๆคนอาจจะเรียนรู้มาแล้วบ้างนะคะนะคะหลายๆคนก็อาจจะแบบ อ่ายังไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาเลยนะคะฮันก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันนะคะกฎแห่งแรงดึงดูดมันมีอยู่จริงซึ่งมันก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่หลายๆท่านนะคะเขาสัมผัสมาแล้วแล้วเขาเอ่อมีประสบความสำเร็จมาแล้วจากเรื่องนี้นะคะใช่ไหมคะครูพิซซี่ว้าวมากๆนะคะอ่าเราสร้างสิ่งที่เราปรารถนานะคะถูกต้องเลยเราต้องลงมือทำเย้ นะคะเราเรียนมาแล้วเราต้องเอาของมาใช้นะคะมีของดีเราต้องเอาออกมาโชว์นะคะ อืมมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะกฎแห่งการดึงดูดนะคะที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่นะคะ เขาพูดถึงอีกนะคะว่ากฎแห่งการดึงดูดกล่าวว่าคุณจะดึงดูดอะไร คุณจะดึงดูดอะไรนะคะก็ตามที่คุณจดจ่อเข้ามาในชีวิตไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณมอบพลังงานและความตั้งใจให้กับมันมันจะกลับมาหาคุณโอ้ฉันกำลังตั้งใจอยู่นะคะฉันกำลังแบบจะออกมาไลฟ์สร้างคุณค่านะคะอ่าฉันจะออกมาไลฟ์ให้ความรู้กับผู้คนนี่แหละสิ่งที่ฉันเลือกทำเย้นะคะอันก็มีนะคะเส้นทางที่จะก่อแล้วอ๋อตรงนี้เราทำถูกแล้วตรงนี้เราเข้าใจแล้วนะคะเฮ้ยมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วเขาก็เขียนอีกมาว่า คุณเป็นอย่างที่คุณคิดเกี่ยวกับ มันตลอดทั้งวันจริงไหม คุณ เป็นอย่างที่คุณคิดเกี่ยวกับมันตลอดทั้งวันวันนี้คิดถึงเงินเอาเงินมาอ่าวันนี้คิดถึงลูกค้าอ้าวลูกค้าโทรมา อ้าววันนี้คิดถึงอะไร อะไรก็มาวันนี้อยากให้ darling บอกรักอยากได้อยากให้ darling กอดนะคะอ่าไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องรอให้เขาทำไปทำก่อนเลยใช่ไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราทำแบบไหนเราได้แบบนั้นเลย <laughs> ใช่ไหมคะ โอ้ยคีย์นี้นะคะไม่ต้องรอให้คุณผู้ชายนะคะเข้ามาหาเราก่อนนะคะเราก็ไปสร้างความสัมพันธ์ก่อนเลยอ่ะนอกเรื่องแล้วนอกเรื่องแล้วอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชิสนุพงศ์นะคะอ่าเราไปเรียนแบบฮาๆกันด้วยกันนะคะอ่ากลุ่มพลังงานสูงนะคะก็มานะคะ <laughs> เขาบอกหัวเราะเยอะๆจะมีความสุขนะคะพลังงานแห่งความสุขถ้าเราปรับโหมดเราไปอยู่ในแดนแห่งความสุขแดนแห่งการคิดบวกนะคะอ่าความปลื้มปิ่มปิตินะคะเราก็จะดึงดูดพลังงานดีๆเหล่านั้นเข้ามาหาเราเราเป็นคนแบบไหนนะคะเราก็จะมีคนแบบนั้นเข้ามาหาเรานะคะฮ่าฮ่าฮ่าแบบนั้นเลยนะคะเรามีความสุขคนที่มีความสุขก็จะเข้ามาหาเรา โอ้โหมันยอดเยี่ยมมากๆนะคะเพราะว่าคุณอยู่ในสภาวะผู้สร้างเสมอคุณอยู่ในสภาวะผู้สร้างเสมอนะคะคุณเท่านั้นที่สร้างชีวิตคุณได้คุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณได้เพราะฉะนั้น ไปต่อค่ะลงมือทำค่ะซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆมันสำเร็จแน่นอนแหละนะคะแหมกฎแห่งแรงดึงดูดนี่มันสะใจมากๆเลยนะคะเวลาอ่านแล้วแบบเฮ้ยเราอินเรามีอารมณ์ร่วมเข้าไปกับมันนะคะอ่านแล้วเหงื่อแตกนะคะ <laughs> ตอนนี้โค้ชพี่ฮันก็เริ่มมีอาการเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะ <laughs> อ่ะ มาถัดไปนะคะนี่ไฮไลท์ไว้นะคะวันนี้มาแบ่งปันจุดที่แบบอ่านแล้วแบบโดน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 นะคะสิ่งเหมือนกันจะดึงดูดกัน อืม สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันนะคะถ้าคุณกำลังรู้สึกตื่นเต้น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 อ่า แล้วก็กระตือรือร้นซาบซึ้งมีความสุขสนุกสนานรู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณนะคะรู้สึกขอบคุณหรือรู้สึก ถึงความมากล้นรู้สึกถึงความมากล้นคุณกำลังส่งพลังงานบวกออกไป โหคุณกำลังส่งพลังงานบวกออกไปนะคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะและสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกณเวลาใดๆนะคะคือคำร้องขอต่อจักรวาลเพื่อได้สิ่งนั้นกลับมาโอ้แม่เจ้า ชอบมากชอบมากชอบมากเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> คุณพีซี่บอกว่าไปต่อไปต่อค่ะคุณพีซี่เอ้ยชอบอ่ะฉันชอบพลังงานเนี้ยพออ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละนี่แหละสิ่งที่แบบอ๋อ เราให้ไปแบบนี้ใช่ไหมอ๋อสิ่งนี้พลังงานแบบนี้เราให้ไปมันก็จะได้มาโอ้ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะอ่าการปรับตัวคุณเองให้มีความถี่นะคะตรงกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด นะคะเพื่อสร้างอนาคตอันเป็นบวกคุณจำเป็นจะต้องรักษาพลังงานความคิดและความรู้สึกของคุณให้อยู่ในแดนบวกนะคะเมื่อไหร่ที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดพลังทุกกายทุกใจนะคะเวียนหัวกำลังปวดหัวกับไอ้นั่นปวดหัวกับคนรอบข้างนะคะคุณพลิกนะคะพลิกมุมมองนะคะพลิกมุมมองให้กลับมาแดนบวกให้ได้นะคะเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรักษาสภาวะอารมณ์ให้คุณอยู่ในแดนบวกสม่ำเสมอคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์และผู้คนที่บวกบวกและที่เป็นมิตรกับคุณและที่ดีกับคุณและที่รักคุณเข้ามาในชีวิตคุณ เข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างแบบโห มากมายมหาศาลเลยนะคะฮันเชื่อสิ่งนี้มากๆเลยนะคะนะคะเราเป็นคนแบบไหนเราจะเจอคนแบบนั้นนะคะเรามีแนวคิดแบบไหนเราก็จะเจอคนที่ชอบชอบเหมือนเหมือนกับเรานะคะเข้ามา อ่ะคุณวาว่านะคะคุณวาว่าอาหารทะเลบอกว่า ชอบชอบพี่ฮันอ่าตอนที่อยู่คอนตินะคะแปดปีที่แล้วชอบอะไรอะคะไหนพิมพ์มาบอกหน่อยอ่าชอบอะไรพี่ฮันตอนที่แปดปีที่แล้วแล้วตอนนี้ชอบไหม <laughs> ฮะน้องคะตอนนี้ยังชอบอยู่ไหมคะอ่าโอ้ยตอนนี้น่ารักกว่าตอนนั้นอีกนะ <laughs> อ่าฮะอ่าการปรับตัวคุณเองให้มีความถี่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเพื่อสร้างอนาคตอันเป็นบวกคุณจำเป็นจะต้องรักษาพลังงานความคิดนะคะและความรู้สึกของคุณให้อยู่ในแดนบวกนี่แหละนะคะมันสุดยอดมากๆนะคะถ้าคุณทำอย่างที่เคยทำนะคะคุณก็จะได้อย่างที่เคยได้นะคะอันนี้แอนโทนีโรบินนะคะเป็นผู้กล่าวไว้นะคะถ้าเกิดว่า คุณยังทำอย่างที่เคยทำนะคะ คุณก็จะได้นะคะ ได้อย่างที่เคยได้นั่นแหละจ้า เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีการนิดนึงนะคะ ต้องมีเทคนิคกลยุทธ์นะคะ ต้องสร้าง strategy นะคะ เราไปดูคนสำเร็จหลายๆคนนะคะ ฮันก็ไปศึกษาคนสำเร็จหลายๆคนนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงสำเร็จนะ เอ๊ะทำไมเขามาทำงานแบบ เอ่อทำออนไลน์แล้วแบบเฮ้ยถึงได้ตังค์เยอะนะ เอ๊ะเขาไปทำอะไรนะทำไมเขานั่งแบบพูดอยู่หน้ากล้องแล้วเขาก็ได้เงินเยอะๆนะคะ อย่างอาจารย์บัณฑิตนะคะ แล้วฮันก็ได้มีโอกาสไปเรียนกับครูพิซซี่เนี่ย เอ๊ะนะคะ ครูพิซซี่ลูกศิษย์ mentor อาจารย์บัณฑิตนะคะ ก็โหยรู้สึกว่า ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ จุดประกายอะไรที่เรายังไม่รู้นะคะ อะไรที่เรายังแบบยังขาดอยู่น่ะ ครูเขาก็มาเติมเต็ม โห อันนี้แบบขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ ที่สามารถที่จะมา เอ้ย ปลุก ปลุก ปลุกยักษ์ <laughs> เรียกว่าปลุกยักษ์ได้ไหม เออ มันเรียกของในตัวเราให้แบบมันขึ้นมากลับ กลับขึ้นมาทำอ่ะ ว่าเฮ้ย ที่จริงอ่ะ เฮ้ย เรามีอะไรอยู่ข้างใน แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ความรู้นี้ ทักษะนี้ออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะ มันยอดเยี่ยมมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลย ไลฟ์นี้อยากจะบอกขอบคุณครูพิซซี่มากๆเลยนะคะ ว่าเฮ้ย คุณนั่นแหละมาจุดไฟทำให้แบบฮันกลับมานะคะ อยู่บนโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง สุดยอดมากๆเลยนะคะ อ่า <laughs> เข้าเรื่องต่อนะคะ อนาคตถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่คุณทำวันนี้ วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้นะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้โรเบิร์ตคิโยซากิกล่าวไว้นะคะ ในหนังสือนี้ก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ เฮ้ย มันต้องทำวันนี้ มันต้องทำวันนี้ มันไม่ใช่ทำพรุ่งนี้ ถ้าทำพรุ่งนี้มันก็ไม่ได้ทำวันนี้สิ เพราะชีวิตเราอยู่พรุ่งนี้ หรือวันนี้ วันนี้สิคะ ถ้าทำวันนี้ พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอยู่จริงหรือเปล่า ถูกไหมถ้าวันนี้เราเกิดเป็นอะไรไป พรุ่งนี้เราไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องทำวันนี้ ทำมันเลยนะคะ ลงมือทำมันเลย นะคะ มันต้องลงมือทำนะคะ จงคาดหวังความมหัศจรรย์นะคะ ทุกคนต้องคาดหวังความมหัศจรรย์ เพราะว่ากฎแห่งการดึงดูดเนี่ย ก่อให้เกิดความเป็นไปได้ อันไม่สิ้นสุดนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ อันที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความสุขนะคะ อย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุด ว้าว เฮ้ย อ่านแล้วแบบเหงื่อแตกเลยนะคะ เฮ้ย จักรวาลคือความเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา คือสิ่งที่ความคิดของเราสร้างขึ้นนะคะ มาคัส ออเรส ออเรลิส นะคะ แอนโทนินัส นะคะ โอ้ ชื่ออ่านยากเหมือนกันนะคุณคนนี้นะคะ อ่า เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ คุณครูพิซซี่นะคะ ก็นะคะ อ่ะ เดี๋ยวฮันมีเวลานะคะ เดี๋ยวฮันจะนั่งไฮไลท์นะคะ อันที่แบบโดนๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ เพราะอ่านแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ดีอะ ดีงาม เฮ้ย ชอบ เฮ้ย เฮ้ย อ่านแล้วมันปลุกพลังดีอ่ะ เออ นะ เนี่ย ก็คือฮันอ่านหนังสือนะคะ โอ้โห เหงื่อแตกจริงๆ ฮันอ่านหนังสือไปแบบ เฮ้ย หลายเล่มมาก แต่ว่าอันนี้มันอ่านแล้วโดน อ่านแล้วโดนอ่ะ เออ มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันชอบอ่ะอ่าฮะ ไม่รู้นะ ว่าทุกคนจะชอบเหมือนฮันหรือเปล่า วันนี้ฮันก็มาแบ่งปันนะคะ อารมณ์บวกๆนะคะ แล้วก็พลังงานบวกๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหงื่อแตกร้อนกายร้อนใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยสิ่งที่ให้เนี่ย มันก็ได้ปลุกพลังภายในของฮันออกมาด้วยนะคะ ก็นะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะคะ เยี่ยมยอดมากๆเลยขอบคุณนะคะครูพิซซี่ แล้วก็อ่าไลฟ์ขึ้นที่สองเหรอคะ หมายถึงอะไรเอ่ย ไลฟ์ขึ้นสองที่เหรอคะ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ คุณ อบอกชื่อเล่นมาหน่อยนะจ๊ะ ผมน้องเป้อายุสิบสี่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลย น้องอายุสิบสี่นะคะ น้องยังทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เหงื่อแตกเพราะไฟลุก โอ้โหจริงเลยค่ะครูพิซี่อ่ะฮะ ไฟลุกไฟลุกนะคะ ขอบคุณที่ปลุกพลังค่ะ วันนี้นะคะฮันก็ขอแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าฮันมีแบบเทคนิคดีๆ หรือเคล็ดลับดีๆนะคะฮันก็จะมาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังนะคะ ด้วย energy แบบนี้นะคะ ให้เราเหงื่อแตกไปพร้อมๆกันแบบนี้เลย วันนี้ไลฟ์นี้ขอบ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอดีๆนะคะ อ่าผ่านเพจนะคะโค้ชพี่ฮันนะคะ Digital Learning นะคะ เรียนนะคะทุกอย่างได้บนโลกดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนแอปไหนนะคะ เราก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามีคอร์สอะไร เดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์กันรอบหน้านะคะอ่ะคุณน้องนะคะ คุณน้องสุดหล่อบอกว่าเรื่องพลังแห่งความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็ถูกทั้งสองทาง จงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ยอดเยี่ยมมากๆนะคะไลฟ์นี้พลังงานล้นเหลือมากไฟลุกมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะโค้ชพี่ฮันสนับสนุนให้ทุกท่านออกมาจาก comfort zone นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตที่มีความสุขพลังงานสูงตลอดเวลานะคะ Peak State ค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ โค้ชแพนลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เยี่ยม